คุณผู้ฟังครับ เคยได้ยินชื่อเมนูอาหารโบราณที่ฟังดูหรูหราอย่างยำไข่จะละเม็ดไหมครับ แค่ได้ยินชื่อ ภาพในหัวของหลายคนคงนึกถึงไข่ปลาเม็ดเล็ก ๆ สีสวยๆ จากปลาจะละเม็ดที่เราคุ้นเคยกันในตลาด หรือบางคนอาจจะจินตนาการถึงความมันวาว รสชาติกลมกล่อมที่ใครๆก็บอกว่า หาทานยาก แต่ถ้าวันนี้ผมจะบอกความจริงที่น่าตกใจว่า สิ่งที่คุณคิดว่าเป็นไข่ปลามาตลอดชีวิตนั้น แท้จริงแล้วมันไม่ใช่ไข่ปลาเลยแม้แต่น้อย และที่สำคัญไปกว่านั้น การขวนขวายหาเมนูนี้มารับประทานในปัจจุบัน อาจพาคุณเดินเข้าคุกโดยไม่รู้ตัว ความจริงของไข่จะละเม็ดคืออะไรกันแน่ทำไมชื่อของมันถึงหลอกเรามาได้นานขนาดนี้ และมันถึงกลายเป็นของต้องห้ามที่เราไม่ควรแตะต้อง ในวันนี้เรื่องไม่รู้รอบตัว จะพาคุณผู้ฟังย้อนเวลากลับไปแกะรอยปริศนาทางภาษา และวัฒนธรรมอาหารไทย เพื่อค้นหาตัวตนที่แท้จริงของไข่จะละเม็ด เราจะไปดูกันว่าทำไมคนไทยสมัยก่อน ถึงเรียกสิ่งนี้ด้วยชื่อที่ชวนสับสนทำไมมันถึงเคยเป็นอาหารยอดนิยมของชาววังและชาวบ้าน และจุดเปลี่ยนอะไรที่ทำให้เมนูนี้ต้องหายสาบสูญไปจากโต๊ะอาหารของเรา ถ้าคุณเป็นนักชิมที่ชอบเสาะหาของแปลก หรือเป็นคนที่สนใจเรื่องราวประวัติศาสตร์ก้นครัว เรื่องนี้จะทำให้คุณมองเมนูอาหารไทยด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป และระมัดระวังมากขึ้นก่อนจะสั่งอะไรมารับประทาน พร้อมแล้วนะครับ ตามผมมาไขปริศนานี้ไปพร้อมๆ กันเลยครับ หัวข้อที่ 1 ไข่จะละเม็ด ตัวจริงคือใคร คุณผู้ฟังครับ ถ้าเราลองเปิดพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน หรือสืบค้นข้อมูลจากเอกสารเก่าแก่ เราจะพบความจริงข้อแรกที่สวนทางกับความเชื่อของคนส่วนใหญ่ครับ นั่นคือคำว่าไข่จะละเม็ด ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับปลาจะละเม็ด หรือปลาเต่าเต้ยที่เราเห็นในตลาดเลย ความจริงแล้วไข่จะละเม็ด เป็นคำเฉพาะที่คนไทยสมัยก่อนใช้เรียกไข่ของเต่าทะเลครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด มันคือไข่ของเต่าทะเล ไม่ว่าจะเป็นเต่าตะหนุ เต่ากระ หรือเต่าย่า แล้วทำไมถึงเรียกว่าจะละเม็ด ที่มาของชื่อนี้มีข้อสันนิษฐานที่น่าสนใจครับ นักภาษาศาสตร์และนักประวัติศาสตร์เชื่อว่าคำนี้อาจเพี้ยนมาจากภาษามาลายูคำว่า เปินยูเลอมัด ที่แปลว่าเต่าทะเล ดังนั้นสิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นไข่ปลา จริง ๆ แล้วมันคือชีวิตน้อยๆ ของสัตว์ดึกดำบรรพ์แห่งท้องทะเลครับ หัวข้อที่ 2 รสชาติแห่งอดีต และภูมิปัญญาที่กลายเป็นตำนาน ลองจินตนาการย้อนกลับไปสัก 50-60 ปีก่อนนะครับ ในยุคที่ทรัพยากรธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์ เมนูยำไข่จะละเม็ด ถือเป็นอาหารว่างชั้นเลิศ ทั้งในสำรับชาววังและวิถีชาวบ้านริมทะเล ความพิเศษของมันอยู่ที่ texture หรือเนื้อสัมผัสครับ ไข่เต่าทะเลนั้นต่างจากไข่เป็ดไข่ไก่ตรงที่ ต่อให้ต้มจนสุกแค่ไหน ไข่ขาวจะไม่แข็งตัว แต่จะเป็นวุ้นใสๆเหลวๆ เคลือบไข่แดงที่กลมดิก และมีความมันเข้มข้น รสชาติจะออกมันๆ เค็มๆปะแล่มปะแล่ม คนโบราณจึงนิยมนำมายำกับเนื้อมังคุดคัด หรือผลไม้รสเปรี้ยวอมหวานเพื่อตัดเลี่ยน ความมันของไข่แดงเต่าผสานกับความกรอบหวานของมังคุด กลายเป็นรสชาติที่กลมกล่อมและเป็นเอกลักษณ์ ในสมัยนั้นการเก็บไข่เต่ากินถือเป็นเรื่องปกติ มีการให้สัมปทานเก็บไข่เต่าอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เหมือนการเก็บรังนกนางแอ่น เป็นวิถีชีวิตที่ดำเนินมาอย่างยาวนาน จนชื่อไข่จะละเม็ด ฝังรากลึกในวัฒนธรรมอาหารไทย แต่ความอร่อยนี้แลกมาด้วยราคาที่แพงเหลือเกินครับ ไม่ใช่ตัวเงิน แต่คือความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ หัวข้อที่ 3 เมื่อกฎหมายและธรรมชาติขีดเส้นตาย จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อจำนวนเต่าทะเลลดลงอย่างน่าใจหาย คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่า เต่าทะเลตัวหนึ่งต้องใช้เวลานับ 10 ปี กว่าจะโตเต็มวัยพร้อมวางไข่ และในไข่พันฟอง อาจมีลูกเต่าเพียงตัวเดียวที่รอดชีวิตจนโตกลับมาวางไข่ได้ การที่เรากินไข่จะละเม็ดหนึ่งฟอง เท่ากับเราตัดวงจรชีวิตที่เปราะบางนั้นทิ้งไปทันที ด้วยเหตุนี้ประเทศไทยจึงมีกฎหมายออกมาคุ้มครองอย่างเด็ดขาด ปัจจุบันเต่าทะเลทุกชนิดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. 2562 นั่นหมายความว่าการเก็บ การขาย การครอบครอง หรือแม้แต่การสั่งกินเมนูไข่จะละเม็ดที่เป็นไข่เต่าจริง ๆ มีโทษหนักมากครับ จำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นี่ยังไม่นับเรื่องความเสี่ยงทางสุขภาพนะครับ เพราะเต่าทะเลเป็นสัตว์ที่มีอายุยืน มันจึงสะสมสารพิษและโลหะหนักจากทะเลไว้ในร่างกายและไข่ในปริมาณที่สูงมาก การกินไข่เต่าในยุคปัจจุบันเท่ากับรับสารพิษเข้าสู่ร่างกายโดยตรง หัวข้อที่ 4 แสร้งว่า ทางออกของความอร่อยที่ยั่งยืน มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเสียดายว่า อดกินของอร่อยแล้วสิ แต่ช้าก่อนครับ ภูมิปัญญาอาหารไทยนั้นฉลาดล้ำลึกเสมอ เชฟและแม่ครัวยุคใหม่ได้ประยุกต์เมนูนี้ขึ้นมาใหม่ โดยยังคงชื่อยำไข่จะละเม็ดไว้ เพื่อรักษามรดกทางวัฒนธรรม แต่เปลี่ยนวัตถุดิบครับ พวกเขาใช้ไข่แดงเค็มหรือไข่ออนเซ็นมาแทนไข่เต่า เพราะไข่ออนเซ็นมีคุณสมบัติคล้ายไข่เต่ามาก คือไข่แดงเป็นยางมะตูมมันเยิ้ม และไข่ขาวนุ่มนิ่มไม่แข็งกระด้าง เมื่อนำมายำกับมังคุดหรือสมุนไพร ก็จะได้รสสัมผัสที่ใกล้เคียงของเดิม โดยไม่ต้องเบียดเบียนชีวิตสัตว์ป่า นี่คือศิลปะการทำอาหารแบบแสร้งว่า คือทำให้เหมือนแต่ไม่ใช่ของจริง ซึ่งเป็นทางออกที่สวยงามครับ เราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ ได้ลิ้มรสความอร่อย และได้ช่วยอนุรักษ์เต่าทะเลไปพร้อมๆ กัน คุณผู้ฟังครับ จากการเดินทางแกะรอยเรื่องราวของไข่จะละเม็ดในวันนี้ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นใน 3 ประเด็นสำคัญครับ ข้อแรก ชื่ออาจหลอกตาคำว่าไข่จะละเม็ดไม่ใช่ไข่ปลา แต่คือไข่เต่าทะเล นี่คือความจริงทางภาษาที่เราต้องเข้าใจให้ถูกต้อง เพื่อไม่ให้เกิดความสับสน ข้อ 2 กินเท่ากับทำลาย การบริโภคไข่เต่าทะเลในปัจจุบันไม่ใช่วิถีชาวบ้านอีกต่อไปแล้วครับ แต่เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย และทำลายระบบนิเวศอย่างรุนแรง ใครที่ยังแสวงหาหรือลักลอบกินอยู่ ต้องหยุดทันทีครับ และข้อ 3 อร่อยได้โดยไม่เบียดเบียน เราสามารถสืบสานตำรับอาหารโบราณได้ด้วยการใช้วัตถุดิบทดแทน เช่นไข่ออนเซ็นหรือไข่เค็ม ซึ่งปลอดภัยกว่า สบายใจกว่า และยั่งยืนกว่าครับ ดังนั้นครั้งหน้าถ้าคุณเห็นเมนูชื่อไข่จะละเม็ดในร้านอาหาร ลองถามทางร้านสักนิดนะครับว่าทำจากอะไร ถ้าเป็นไข่ดัดแปลง สั่งมาทานได้เลยครับ ถือว่าได้สัมผัสประวัติศาสตร์ แต่ถ้าทางร้านกระซิบว่าเป็นของจริงจากทะเล ขอให้คุณเดินถอยออกมา แล้วแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันทีครับ เพราะนั่นคือการช่วยชีวิตเพื่อนร่วมโลกของเรา สำหรับวันนี้เรื่องไม่รู้รอบตัวต้องขอลาไปก่อนครับ หวังว่าเรื่องราวที่เราได้แบ่งปันกันในวันนี้ จะช่วยให้คุณผู้ฟังเข้าใจโลกรอบตัวได้ดียิ่งขึ้น และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นใจ เพราะในโลกที่ข้อมูลไหลเวียนอย่างรวดเร็ว การรู้เท่าทันจะทำให้คุณได้เปรียบ และก้าวทันการเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่าผู้อื่น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณรู้ทันก่อนใคร และไม่พลาดทุกกระแสสำคัญ สวัสดีครับ